เวลา 5:30 น.ถึง 6:30 น.ไปรับเด็กนักเรียนคลองท่อม ไปรถโรงเรียน มาขึ้นรถ 24 คน 6:30 น.ถึง 7:25 น.ถึงโรงเรียนแล้วครับ 7:25 น.ถึง 8:10 น.เข้าแถว 8:10 น.ถึง 11:15 น.เข้าห้องเรียน ตามปกติครับ เรียนหนังสือ กินข้าว 11:20 น.ถึง 12:35 น.กินข้าวรับประทานอาหารเที่ยง เข้าร้านสหกรณ์สวัสดิการ เข้าแถว ซื้อน้ำอัดลมเขามายก น้ำชาเย็น เขาจ่ายเงิน กินขนม เล่นฟุตบอล เล่นรถสามล้อ 12:35 น.ถึง 13:25 น.ละหมาดซุรีอาบน้ำละหมาด ละหมาดซุรี 13:25 น.ถึง 16 น.ตรง ไม่ใช่ 13:25 น.ถึง 15:45 น.เข้าเรียน ได้แล้วครับ 15:45 น.ถึง 16:20 น.อาบน้ำละหมาด ละหมาดอัสรี 16:20 น.เด็กนักเรียนขึ้นรถ สองแถวโรงเรียน เด็กนั่ง รถ สองแถวกระบี่ เด็กนั่งรถโรงเรียนครับ เด็กรอรถมารับครับ เด็ก นั่งรถ เด็กนั่งรอรถผู้ปกครองเหรอ นักเรียนคลองท่อม นักเรียนอยู่คลองท่อม ไปขึ้นรถสองแถวโรงเรียน มีหลังคาด้วย ขึ้นรถ2 คัน